เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Wolf eSports ครับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Alucard นะครับผมมาพร้อมกับเซตอุปกรณ์สุดเหวี่ยงครับบอกเลยว่าเซตนี้นะครับผม ห้าหนึ่ง ก็มาดีครับบอกเลยว่าพร้อมปะทะเลยนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์ที่เราจัดเข้ามานะครับส่วน อ่าตำแหน่งที่เรายืนเนี่ยเป็นตำแหน่งป่านะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เซตนี้คุณต้องยืนเป็นตำแหน่งป่านะมันถึงจะโหดไวครับแล้วก็ถึงจะแบบว่าเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอเคครับตอนนี้เราก็ไปอยู่ในเกมแล้วไปดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดจับหนับหรือเปล่านะ คือตอนนี้นะครับผมรู้สึกเหมือนมันจะหายปริงไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆเข้ามาในเกมเนี่ยมันจะให้เราอัปเดตเอ่ออัปเดตล่วงหน้า patch ใหม่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองอัปเดตกันดูนะเผื่อมันจะหาย ping นะเพราะว่าพอผมอัปเดตมาเนี่ยคือผมไปลอง test มาหนึ่งเกมเนี่ยคือมันไม่ ping เลยนะผมก็งงเหมือนกันว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าใครที่ยังไม่ได้ไปอัปเดตนะฮะก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเงินดีๆนะครับผมแนะนำเลยว่าเว็บ Codashop นะครับสะดวกปลอดภัยต้อง Codashop เท่านั้นนะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีแคมเปญหลากหลายนะครับผมแบบ จุใจนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เติมเงินผ่าน Codashop นะฮะ Link เติมเงินก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดแล้วก็เข้าไปเติมกันได้ใน Link ที่ผมปักหมุดไว้ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไปสนับสนุนกันด้วย โอเคฮะเราฟาร์มกันไปเรื่อยๆก่อนครับเล่น Alucard ไม่ต้องรีบบอกเลยว่าไม่ต้องรีบนะฮะสายนี้นะครับเป็นบอกเลยเป็นสายสุดเหวี่ยงนะฮะเดี๋ยวช่วงแบบสักเลเวลหกเลเวลเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวสุดเหวี่ยงแน่นอนนะครับเราดูเหมือนจะมีประเด็นครับตรงนี้ครับโอ้โห กี่ตัวครับเนี่ย <laughs> เยอะจัดเลยแล้วทีมเรามันเข้าไปแล้วมันเข้าไปตายหมดเลยครับแล้วดูครับเนี่ยเลน อี เอ็กซ์ พี เขาเล่นกันครับ ตัดหลังคลิปหมดเลยนะ นี่ฮะเล่นกันแบบว่าโคตรสุดเหวี่ยงอะผมบอกให้นะตัดเขาเรียกว่าตัดหลังคลิปนะฮะ โอ้ยนี่ก็น่าคิวเหลือเกินครับดูครับโดนเราเจ็บมากนะดูฮะ Alucard ครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆเนี่ย Alucard จะมีการ buff นะฮะในวันที่ยี่สิบนะเพื่อนๆโอ้โหดึงสวยแบบนี้บุยบุยไปอะ <laughs> ดึงมาสวยครับผมฟังโก้ครับ คือวันที่ ยี่สิบ เนี่ยจะมีการ buff Alucard นะฮะคือการ buff skill หนึ่งนะครับก็ทำให้อารู Alucard เนี่ยอ่าจาก cooldown สิบกว่าวิเนี่ยเอาขอคิวก่อนแล้วกันอยู่อยู่เหรอไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับก็บุยบุยไปโอ้โหโดนเตะไงเฮ้ย skill ไม่ทันว่ะช้าไปหน่อยอ่ะ ไม่น่าทันแล้วครับผมนะคือวันที่วันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับผมก็จะมีการ buff Alucard นะเพื่อนๆก็คือมันจะทำให้ Alucard เนี่ยนะครับผม cooldown skill หนึ่งไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จาก สิบจุดห้า วิเนี่ยนะครับผมก็จะเหลืออยู่ประมาณเก้าวินาทีนั่นเองนะเพื่อนๆก็ถือว่า skill หนึ่งก็จะ cooldown เร็วขึ้นนะครับผมแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะขนาดไหนครับแต่อันรัดมาวะเต่าตัวแรกก็เป็นของเราครับ น่าได้อยู่นะเต่าตัวแรกเออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน <laughs> เล่นชิลมากครับโอ้โหสวยแบบนี้บุยบุยครับแบบนี้บุยบุยครับโอ้โหแม่งยกอีกยกแบบนี้ ulti ยัดเลยบังหายไปดิต่อเลยต่อเลยต่อเลยโดดฟันปับปับเรียบร้อย นี่ฮะมันยืนเป็นป่าเนี่ยมันเล่นได้ง่ายนะสำหรับ Alucard นะเพื่อนๆคือ อ่าใครที่เล่น Alucard แล้วไม่ได้ยืนเป็นในตำแหน่งป่าเนี่ยจะโดนด่านะไอ้นี่พูดตรงๆนะเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะคือเล่น Alucard พวกเลน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยโดนด่าเลยนะเพราะว่าคือช่วงเนี่ยนะครับผมจะบอกว่ามันไม่ได้เหมาะกับการยืนในเลน อี เอ็กซ์ พี นะสำหรับ Alucard นะครับเพราะว่ามันจะเกิดช้ามากๆนะฮะแล้วมันก็มีโอกาสที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะโดนกดกันได้ง่ายในช่วงต้นเกมนะสำหรับ Alucard นะฮะถ้าเกิดคุณไม่ได้ยืนกลางเนี่ยคุณอาจจะเกิดยากนะครับผมถ้าเจอกับ rank ที่แบบ เขามีฝีมือหน่อยนะครับผมแต่ถ้าคุณแบบเจอกับคนที่แบบเล่นไม่ได้เก่งอะไรมากมายเนี่ยมันก็สามารถยืนในตำแหน่งไหนก็ได้แต่ถ้าคุณเจอคนเก่งๆเนี่ย เขาไม่แนะนำให้ยืนนะฮะในเลน อี เอ็กซ์ พี นะฮะสำหรับ Alucard นะ แล้วดูฟังโก้แม่งดึงสวยมากนะดึงแม่นเหมือนกันนะฟังโก้นะครับผม ได้อยู่นะได้อยู่นะขอแล้วกันเพื่อนมาเดโดดสับเข้าไปตีเข้าไปดูครับเจ็บเหลือเกินแล้วจะตายเอาหูนี่แหละ ข้อเสียของเราเลยนะครับผมถ้าเจอกับเมดิชานะฮะ ulti มันจะพังจะดันเราออกไปนะเพื่อนๆ ก็จะเล่นยากหน่อยนะฮะในจุดนี้ แต่ไม่เป็นไรครับความกลัวนะฮะเราพร้อมปะทะอยู่แล้วนะฮะเซตเรามันเป็นเซตสุดเหวี่ยงอยู่แล้วนะเพื่อนๆเซต เซตสุดเหวี่ยงแปลว่าอะไรนะฮะก็คือเป็นเซตที่แบบว่าสามารถบวกห้าหนึ่งไหวอ่ะเออถ้าพูดกันตรงๆนะฮะคืออย่างน้อยๆอ่ะห้าหนึ่งเนี่ยนะครับผมเราพร้อมที่จะปะทะศัตรูอยู่แล้วนะฮะยังไงเราก็มีโอกาสที่จะ kill ศัตรูได้สูงนะฮะเผลอๆนี่ kill ห้าเลยก็ได้นะเพื่อนๆเออนะครับผมนะใครจะไปรู้นะแต่คิดว่าต่ำๆก็สามถึงสี่ kill เนี่ยแหละต่ำๆได้แน่นอนนะ เดี๋ยวหาดูแถวนี้ก่อนเผื่อจะมีตัวแอบนะไม่อยู่ครับผม เอามันเอามันต้องรอตีแล้วครับแบบนี้ต้องโปรยๆให้มันน่าจะตายนะฟาฟ้าโอเคสวย เขาเรียกว่าสร้างความเสียหายให้กับ skill ulti ของฮาร์รี่นะเพื่อนๆเพราะว่าคือ ulti ของฮาร์รี่เนี่ยนะครับผมยิ่งสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่โดน skill ulti ของฮาร์รี่เข้าไปมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ ulti ของฮาร์รี่มันแรงขึ้นมากเท่านั้นนะ เราก็เลยต้อง ulti ยัดเข้าไปนะเพื่อนๆเต่าตัวที่สองน่าจะเป็นของเรานะสกอร์ตอนนี้ยังเท่ากันอยู่นะครับผมสกอร์ยังไม่ได้ห่างกันไปไหนสักเท่าไหร่นะ แล้วดูเหมือนว่าทีมเราจะขึ้นไปสูงครับฟังโก้ครับเจอกับเซเบอร์แล้วก็เป็นฟาฟ่านะครับผมเดี๋ยวผมขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนครับ เดี๋ยวผมจะสร้างความเสียหายให้เพื่อนๆได้ดูครับแล้วฟังโก้เข้าไปตัวเดียวก็บุยบุยครับผมนะมันไม่มีคนวิ่งตามเข้าไปไง คือตอนนี้ผมยังไม่อยากรีบไงเพื่อนๆคือช่วงกลางเกมเนี่ยยังไงผมก็แดกขาดครับเพราะว่า คือ Alucard เนี่ยนะครับผมก็ถ้าใครเคยแบบเล่น Alucard จริงๆเนี่ยนะครับผมก็จะรู้อยู่แล้วว่า Alucard เนี่ยมันแรงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมนะในเรื่อง damage เนี่ยนะครับผมก็ผมเลยไม่ค่อยห่วงเรื่อง damage ของ Alucard สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อ่าเราคิดว่ามันน่าจะสามารถ kill ได้สูงนะครับผมนะเอามันเอามันโอ้โห ตามไปไม่ได้เนี่ยระวังแม่ง ulti เข้าป้อมนะ <laughs> ถ้าตามเข้าไปแม่ง ulti ulti เข้าป้อมไปนี่บอกเลยว่ามีเสียวแน่นอนนะฮะต้องรีบเอาป้อมก่อนนะโหมันมาแล้วมาแล้วโอเคโอ้โหได้โอเคสวยได้อยู่ได้อยู่ ulti ไปก่อนมาฟันไปดิฟันไปดิแต่มาบายครับสามตัวสามหนึ่งยังไง <laughs> ล่วงครับ <laughs> แป๊บเดียวล่วง เกือบตายเหมือนกันนะแต่จังหวะตะกี้เหมือนเราจะพลาดนะเพื่อนๆคือเราไปฟันแอตลาสไงแต่ถ้าเราไปกระโดดเอาตัวหลังเนี่ยนะครับผมมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ kill นะไม่เป็นไรจังหวะนี้คือเราพลาดเองนะจังหวะเราเข้านะเพื่อนๆ แต่จังหวะตะกี้คือทีมเรามันตายเร็วเกินไปนะฮะคือมันตายเร็วกันมากนะเพื่อนๆแป๊บเดียวมันตายหมดแล้วนะ สกอร์เราตอนนี้อยู่ที่สามหนึ่งนะฮะสามหนึ่งสองนะเพื่อนๆยังเป็นสกอร์ที่ โอเคอยู่โอเคอยู่รับได้อยู่นะฮะรับเดี๋ยวผมจะพยายามจะไม่ตายแล้วกันนะครับผมไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะพยายามที่จะไม่ตายนะ <laughs> อู้ป้อมกลางจะแตกไว้ใจเย็นเพื่อนรถถังรถถังฝั่งธนเหรอเนี่ย ไปฮะตอนนี้หลอดแล้วครับผมน่าจะเป็นหลอดแล้วนะนาทีที่หกโอ้ยังครับผมยังเป็นเต่าอยู่นะเต่าตัวที่สาม เพราะว่าหลอดมันจะมานาทีที่แปดใช่ไหมนาทีที่แปดหรือนาทีที่เก้าวะผมก็จำไม่ได้แล้วเอาจริงๆนะคือเวลาหลอดเกิดแต่ผมไม่ค่อยนับเวลานะพอผมไม่นับเวลามันก็จะงงๆหน่อยโอเคยังเป็นเต่าอยู่นะครับน่าจะเป็นนาทีที่แปดครับถ้าไม่นาทีที่แปดก็นาทีที่เก้านั่นแหละนะครับผมนะเต่าเกิดนะ โอเคนะเต่าตัวที่สามกลับมาแล้วครับผมโอ้โหมาแล้วแอดลาสถอยเลยถอยเลยถอยเลย ไม่เอาเหมือนกันนะ เอาเอาต้องรอเข้าหลังอ่ะเพื่อนต้องรอเข้าข้างหลังเลย มาดิครับผมมาดิครับมาดิครับขอแล้วกันโอเคสวยไปไหนมึงเซเบอร์ไปไหนเฉาะก็เจ็บแล้วดูครับเซเบอร์มาคือแค่แค่แบบตีแบบธรรมดาก็เจ็บแล้วตอนนี้ item เรามาแล้วนะคือเราได้ไปรองเท้าแล้วนะก็ต่อไปเดต่อไปเดยาไปกลัวเดเมริชามาว่ะเมโอ้โหแม่งเปิดโล่ ulti อีกแล้ว เนี่ยโคตรหมั่นแม่งเลยนะ skill มันแบบเนี้ย คือเราเข้าไปไม่ถึงตัวไงแต่ชูมันดันยาวเลยวะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนชูเฮ้ย help me <laughs> เลนเลนเลนดูเลนหน่อยครับผมดูเลนหน่อยเดี๋ยวแพ้เนี่ยเออทำทำไปเล่นไปครับเล่นไปเล่นมาชูดันป้อมสามแตกนี่บรรลัย บอกเลยนะบรรลัยเลยนะครับผมถ้าชูดันป้อมสามแตกนะ เราต้องพยายามเอาป้อมเรื่อยๆครับเพราะว่าจะเห็นว่าทีมเราไม่ค่อยเอาป้อมกันนะฮะแต่ว่าชูเนี่ยจะเน้นเรื่องป้อมนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องพยายามถ่ายป้อมไปเรื่อยๆแล้วแหละ ฟาฟ่าครับต้องเก็บฟาฟ่าก่อนนะตรงๆนะคือบางทีก็ขี้เกียจมันเหมือนกันนะเวลามัน skill ulti นะครับผมมันมาสวยๆโอเคเรียบร้อยบุยบุยไป <laughs> มาแบบนี้โดดฝับแป๊บเดียวก็ร่วงครับมีกดสติกเกอร์ด้วยอืมเอาไงเป็นไงเป็นไงเออนะครับผมก็รู้แหละว่ารักอะเออ <laughs> หวานหมู คือผมยังไม่ได้โชว์ step เซต เซตแบบสุดเหวี่ยงให้กับพี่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 น้องทุกคนได้ดูเลยว่ะคือมันไม่ค่อยมีจังหวะบวกแบบห้าตัวเท่าไหร่นะครับผมระดับผมมันต้องคิวห้าเพื่อนๆมันต้องบวกห้าตัวต่อหนึ่ง นะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรารอของอีกสักชิ้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ของอีกหนึ่งชิ้นเนี่ยมันก็จะเล่นลำบากเหมือนกันนะ คือสักของสักสามชิ้นเนี่ยสามบอกเลยว่า Alucard สามชิ้นเนี่ยอยู่เลยนะฮะห้าหนึ่งได้เลยนะครับผมแต่ถามว่าจะคิวได้หมดทั้งห้าตัวไหมนะครับผมก็อาจจะ ไม่ถึงหรอกนะครับแต่ต้องมีทีมช่วยด้วยนะครับถึงจะสามารถคิวห้าได้แต่ถ้าทีมไม่ช่วยเลยเนี่ยเรากระโดดเข้าไปโจ้โจ้แจ้งแจ้งเนี่ยนะครับผม ผมว่าตัวบางๆก็ตายหมด ตัวเดียวที่จะเหลือก็น่าจะเป็นตัวพวกแบบ fighter หรือแท้งอะไรประมาณนั้นนะแต่ผมคิดว่าตัวบางๆตายหมดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รอเลยฮะฮาร์รี่ครับใครมาบอกเลยว่าตายแน่นอนถ้าตัวมันตีฮาร์รี่อ่ะข้างบนแม่งบวกกันอีกแล้วว่ะชูอูเฟเบอร์ก็อยู่ตรงนี้นะเมริชาครับแล้วสวยครับแบบนี้ครับมายกมาแบบนี้ยกมายกมาดิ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 ได้ได้ได้เสียมึงรู้จักเฟสสุดเหวี่ยงไหม <laughs> เห็นว่านะครับผมเมริชาจะยิงแรงยิงเร็วขนาดไหนนะครับผมมันก็ตีสู้เราไม่ทันหรอกเอาจริงๆนะ เพราะว่าเราฟันสองสามทีมันก็ตายแล้วอ่ะเพื่อนๆ เขาบอกอยู่ว่าเซตเรามันเป็นเซตสุดเหวี่ยงนะฮะมันเซตแบบพร้อมปะทะถ้าพูดกันตรงๆนะแล้วยิ่งยืนเป็น jungler ด้วยนะครับหรือยืนเป็นตำแหน่งป่าด้วยนะครับไม่ต้องพูดถึงนะฮะยังไงก็ คือเราเน้นโดนลุมอ่ะนะครับผมเราสามารถที่จะโดนลุมได้และเราสามารถที่จะ kill ศัตรูได้นะครับมันเป็นเซตของเราอยู่แล้วนะครับเป็นเซตนี้ครับมาครับผมสามชิ้นแล้ว อุปกรณ์เราสามชิ้นแล้วเพื่อนๆนะตอนนี้บอกเลยว่า ได้หมดถ้าสดชื่นครับบอกเลยว่าได้หมดถ้าสดชื่นเออทำทำอะไรทำอะไรทำอะไรก็มาดิก็มาดิ <laughs> บุยบุยไปดิแป๊บเดียวหายผมบอกเลยนะแอดวงแอดร้านเนี่ยแทงก็แทงเถอะนะครับผมโดนฟันเข้าไปทีก็มีสะดุ้งเหมือนกันนะครับ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น รูปรูปแบบนี้เราดูเหมือนจะเสียเปรียบนะโอ้โหฟาฟ้าเปิด skill ดิบแล้วดึงมาจังหวะนี้สวยมากก็บวกไปดิบวกไปดิกล้วยไหนอะกล้วยไหนอะกล้วยไหนอะโอ้โหชิบหายกูโดนติดกำแพง <laughs> นี่แหละนะครับผมเก่งไม่กลัวผมกลัวไอเมไอเมริชาเนี่ยนะครับผมเปิดเปิด skill ulti แล้วมันจะติดกำแพงแบบเนี้ยมัน พอมันติดกำแพงมันไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆนะเว้ยเพื่อนๆก็งงเหมือนกันนะ มันก็เป็นอีกหนึ่ง <coughs> พูดถึงอ่ะเมริชานะครับผมมันก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ผมคิดว่ามันมันโหดมากๆนะสำหรับผมนะเมริชาหนึ่งเลยแม่งตีเร็วมากครับนี่ฮะดูฮะเราตีแค่ธรรมดาก็จุกแล้วอะดูฮะ <laughs> คือเราแค่กระโดดตีธรรมดาไม่ก็จุกแล้วนะครับพวกสายโจมตีกายภาพไฟบง fighter สายโจมตีกายภาพยังไงไม่ก็เสร็จเราแน่นอนนะ เดิมเกมสบายแล้วตอนนี้สกอร์เราแป๊บๆที่เผลอไปเจ็ด kill เลยเพื่อนๆไม่ธรรมดานะเจ็ด kill เนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ ดูฮะโหดมากครับ Alucard ยืน jungle ครับแล้วดูครับอยู่กันเยอะแบบนี้ครับสวยครับโดดเข้ากลางวนตีเลยครับดูนี่ก็มาดิครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับไม่ต้องสนนะมาดิ <laughs> มาดิมาดิก็มาดิครับผมดูแล้วโดนเราตีทีจะตายห่าหมดนะ <laughs> โอ้โหดูฮะ damage เราทั้งนั้นเลยนะจังหวะตะกี้คือเราอยู่แค่ฟังโก้กับเรานะเพื่อนๆฟังโก้มันไม่มี damage อยู่แล้วนะฮะที่เหลือเป็น damage เราหมดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมนะครับมันเป็นเซตสุดเหวี่ยงครับเพื่อนๆเป็นเซตที่แบบว่า ชอบการปะทะนะฮะยิ่งเรามีการปะทะเนี่ยนะครับผมเซตนี้มันจะยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะในแบบว่าช่วงชุลมุนนะช่วงแบบว่ากำลังบวกกันอยู่เนี่ยบอกเลยว่าเซตนี้โคตรแจ่มฮะไอเทมชิ้นที่สี่มาแล้วครับแบบนี้ บอกเลยว่าหวานหมูเลยฮะถ้าเกิดไอไอเทมชิ้นที่สี่มาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวดึงดึงเกมสักนิดนึงเล็กน้อยแล้วกันนะฮะถึงปานกลางนะครับเพื่อนๆก็คือไม่ไม่อยากจบตอนนี้นะครับผม เพื่อนๆจะได้เห็นแบบว่าอุปกรณ์เราด้วยนะฮะในการที่เราออกนะฮะ โอ้โหแล้วแม่งเอาอีกแล้วครับแม่งจะบวกกันอีกแล้วครับเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเข้าไปกลางวงเลยเพื่อนๆมาดิรอเลยครับผม ulti ก่อนนะนี่ครับ ulti แล้วก็โดดเข้าไปเลยครับนี่ครับดูครับนี่กลางวงไปดิแอดลาสแล้วไงเพื่อนแอดลาสแล้วไงดูครับหายหมดครับดูครับหายหมดครับหายหมดครับโอ้โหหิวจัดโอ้โหแม่งทีมเออสวยเหลือตัวเดียวอย่าให้มันรอดฟาฟ้าเนี่ยเอามันเอามันเอาเอามันแล้วจบเลยโอเค น่าจะจบอยู่นะเพื่อนๆ เห็นไหมนะครับผม เซตสุดเหวี่ยงของเรานะครับผมนะ ulti ก่อนนะเวลาคุณเล่น Alucard นะ ulti เข้าไปก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็พอ ulti ปุ๊บอะก็กดโจมตีมันเอ่อตัวเรามันจะลอยไปหาศัตรูเลยนะครับผมนะพอเราเปิด skill ulti ปุ๊บเนี่ยเราโจมตี basic เลยนะเพื่อนๆเราจะลอยไปที่เหลือเราก็หนึ่งสองหรือสองหนึ่งก็แล้วแต่เรานะในการใช้ skill combo นะเพื่อนๆถือว่าเซตของเราเนี่ยนะฮะปรับให้มันเข้ากับตอนมันกำลังจะ อ่า buff ฮีโร่ Alucard นะครับเพื่อนๆเร็วๆนี้นะครับเขาจะ buff skill หนึ่งของ Alucard นะให้เหลืออยู่ประมาณ cooldown เก้าวิมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ถือว่าอาจจะทำให้ Alucard เนี่ย skill หนึ่งได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ละเลเวลเนี่ยมันก็จะมีการลด skill cooldown ของ Alucard อยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดเลเวลสิบห้าก็น่าลดมันเหลืออยู่ประมาณหกวิได้มั้งสำหรับ skill หนึ่งนะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The Wolf eSports ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย